มา ทริกกี้เดอะคาว มอดทริกกี้ใช่ไหม มอดทริกกี้ อย่างเงี้ยก็มีชื่ออยู่ทริกกี้ มอดทริกกี้เดอะคาว ชื่อมอดทริกกี้เดอะคาว อุ้ย ได้อยู่นด โอ้ โอ้ฟัง โอ้เพลงไอ้หมอนี่อย่างเร็วเลย เพลงไอ้หมอเร็วเป็นบ้าเลย เพลงไอ้หมอนี่เร็วเป็นบ้า โอ้บ้าไปสิพ่อตัว เพลงที่สอง ฮอกสกี้โอ้โหขอหน้ากากโคตรร้อน โคตรร้อนโคตรร้อนอันนี้ร้อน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  โอ้โหวัด โอ้โหไปหมอนี่ลาเป็นบ้า เพลงสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย หวังว่าจะไม่มีเพลงลับนะ โอ้โห อันนี้ใหญ่ ได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ What ไม่รู้อย่างนั้นเลยละ โอ้โกหก ไม่จริง นี่มันไม่มีจริงครับ อย่าไปเชื่อพวกเขาอย่างนั้นยากๆรวยยากๆไม่มีจริงครับ มันจะมีก็มีแต่โหมดฮาร์ดนั่นแหละแต่นี่มันโหมดมอน โอ้โหลูกศร โอ้โห ทิกกี้โคตรโหดเลย พ่อ อะไร ไปสมัครรัฐวัยรุ่น เฮ้ย อยากรับสมัครนะแต่ไม่ดีกว่า ผมรับสมัครทีมงานใหม่ เดี๋ยวจะไม่มีคลิปพวกนี้ให้ท่านผู้ชมดู ให้คนหาเพลงลับท่านผู้ชมอะ ผมเจอเพลงลับเป็นที่เรียบร้อย มา เพลงลับมาเลย โอ้ยจัดกูไม่ทัน ไม่ได้มองคีย์บอร์ด เจอไปที่เรียบร้อย โหโคตรยากเฮ้ย โหโหดมาก ผมน้องมันจริงปะเนี่ย นี่เพลงลับโอ้โห what the fuck เฮ้ยมูนหมอท้าจะขนาดไหนเนี่ย โอ้โหโหดจัด โอ้ยนี่ก็ไม่ทัน โอ้โหยากมาก อุ้ยมันยากจริงนะเนี่ยเพลงลับ ปกติเพลงลับมันไม่ยากนะ อันนี้เพลงลับยากมาก นี่จบแล้วใช่ไหม วันนี้ก็สามารถโกงได้นะครับ หาเลื่อนดู ตา โกงได้ด้วย
อืม โกงอะไร
ว่าโกงเอา โอ้ย อันนี้ไม่ไหวแล้ว เพลงรับโหดมาก แม่ไปไหนอ่ะ
เขายังไม่มายังไม่เสร็จ
พาไปหยิบกาวดูเฮชพี ยากมาก ไม่ไหวจริงๆ ขอมารักษาบาดแผลด้วยวิตตี้วอตอีพิกสักเพลงสิ น่าจะรักษาบาดแผลดีๆอยู่ วิตตี้ 2.0 สักเพลงสิ มา วิตตี้ 2.0 สักเพลงหน่อย มันๆดี มา วิตตี้ 2.2 สักเพลง
เรียนปั๊บปั๊บไป
เดี๋ยวผมเล่นวิตตี้จุดอะไร แบบ ฮะ วิตตี้ 4.0 เหรอ What the fuck จะกดได้ไหมดิ แต่ในนี้มันดูได้นะ วิตตี้ 4.0 วิตตี้ 2.0 โอวิตี้ 4.0 4.0 โอ้ 4.0 ไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหจะไปแล้วจะไปแล้ว โอ้ ระบายความเครียด ดีมาก นี่แอปเอาไว้ตัดต่อแล้วก็เอาไว้ลงคลิป นี่แหละ มีคน request มาเยอะเดี๋ยวบอกเลยแล้วกัน ก็เกมผมก็ประมาณนี้ นี่ก็ที่ลง shader ผม นะครับน่าละอัตาย เหตุเกมรับผมจนได้ เชื่อมันนะ ไปนะจ๊ะ